เราอยู่ในเกม Roblox นะคะ วันนี้เราจะมากระโดดด่านแตงโมนะคะทุกคนปะแล้วก็เลยดีกว่า กระโดดปกติเลยก็ได้นะคะ ก็แบบกระโดดด่านแตงโมนะคะ มาแตงโมเอามาถู โอ้ยเราจะหมดร้อนยังไงเนี่ย โอ้ย หมดร้อนไม่เป็นไรนะคะ โอ้ยได้ยินเสียงหรือเปล่าคะเนี่ย ได้ยินหรือเปล่าอ่ะ ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยคนนั้นผมเหมือนลิต้าเลย เออเหมือนเนาะ จะเป็นผมเดียวผมเดียวกันโอเคนี่ง่ายๆความปรานี้ก็ easy นะคะเนี่ย ถ้าเราตกเราตายคิดว่าจะจบนะคะเอ้ยเราจบนะคะ โอ้ย แต่ว่าจะตกจะสุดนะถ้าตกไม่สุดก็คลิปนี้ก็จะไม่จบ เอา โอ้ย เทียมน่าจะเลย
เอาอยากให้แม่หน่อยเร็ว
โอเคต่อเลย หัวเล็กมากก็ โอ้ยใช้ชิปบ็อกเธอขอร้อง ชิปบ็อกอาจจะช่วยได้เยอะกว่า โอเคชิปบ็อกได้เยอะกว่าชิปบ็อกใช้ได้เฮ้ย วันนี้ไม่มีกฎอะไรนะ ใครรักมันอะไรเหรอ เดี๋ยวเขาไปบอกทีหลังนะเพื่อน เขาไปบอกทีหลังได้ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปพูดกับเธอทีหลังนะ ว้า เฮ้ย ไอ อุ้ย อุ้ย อ้าว อุ้ย อุ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยเราจะหมดแล้วขอรีเลือดนึงนะ เราจะหมดแล้วข้างใน ไงเขาเนี่ย กินเราจะหมดเราไปเลยนะกินแต่หมดเราก่อน แต่ว่าช่วยรีเลือดด้วยเนาะเออเราผมช่วยรีเลือดด้วย เออจริง แล้วแตงโมมาให้เรากินรีเลือด เอาเลือดลดเฮ้ย จะโดนอะไรวะ เออเห็นหรือเปล่าว่าเราโดนอะไร ช่วยบอกเลยนะ ตอนนี้เลือดได้เต็มแล้ว ไม่ทราบว่าคิดนี้อยากหรือเปล่า โอเค
บอกอะไรเรนโบว์
เออ ปึ๊บ ไปดูนะ
เร็ว
โอเค โอเคเลือดลงไปเอ๊บ
ครับ
อย่าหัวร้อนนะอย่าหัวร้อน
473 ก็ไม่ได้
เออ โอ้ตอนนี้3 นาทีนะ
3 4
โอเค โอเคเราจับเวลาไปด้วยบอกเลยนะว่าเท่าไหร่แล้ว บอกเลยนะว่าเท่า จบที่เท่าไหร่ โอ๊ยไอ้ จะไม่ได้ว่า ตายเนี่ย โอ๊ย ไม่เป็นไร เป็นเรื่องต่อไปนะคะ คนนี้ที่ไม่ได้ตกไปสุดแล้วก็ไม่ได้ตายด้วยไม่งั้นไม่คิดเราจบ ถ้าเราตกตายที่จบแต่ว่าเราตกไปสิ้นสุดนะแล้วก็มาไปแล้ว โอ้ ขอเวลาไปนะ ขอเวลาไม่เต็มปากขอเวลาไปเดาไปกิน
ใส่ตู้เย็นไว้กินอีกคำหนึ่งไว้ใส่ตู้เย็นไว้
โอเคอุ้ย ก็จะหมดคนติดแตงโมนึงโอ้บักพัดเผ็ดโอ้บัก
ไม่ต้องใส่อะไรเดี๋ยวป้ามาก็กินเอาให้ป๊าป๊ากิน เอาไปแบ่งมาไปเอาจารย์มาไปเอาจานมาแบ่งให้ไม่แบ่งให้ป๊าป๊า
โอเค เข้ามาแล้ว อดกินเลย
หนูเอาอะไรลูกเร็ว
เลยนะ เกือบตายอ่ะโอ๊ยเกือบตาย ถ้าเราตายคลิปนี้จะจบทุกคนให้จบไหม ใครดูยาวๆก็ไม่ต้องให้จบนะ
แม่จะแบ่งให้
ใครมาเล่นแล้วและคือแบบเพื่อนออกก่อน เพื่อนขี้หัวเราเกินไปนะ
นั่นของหนู
เรามาถึงด่านนี้เร็วด่านที่เรา
นั่งกินดีๆ
ตก
กินหมดแล้วนะอย่ากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะ
เราใช่ที่เราตกด่านไหนวะ
เอาใส่ตู้เย็นก่อนไป เอากินอีกชิ้นนึงไม่ใส่ตู้เย็นก่อนก๋วยเตี๋ยวมาเอากินไม่ได้
ด่านนู้นเนาะเออใช่ตกด่านนู้น
อ้าปากใส่ตู้เย็นไว้
อึ๊บ เออโอ๊ย นี่แบบนึงนะ โอ๊ย จะตายไหมเนี่ยโอเค อึ๊บ ถ้าผ่านด่านนี้ได้จบค่ะ หรือว่าตกตายก็จบเหมือนกัน อึ๊บ ชนะ หิวน้ำว่ะทำไมดีวะ เขาไปกินเห็ดอะไรกัน โอเค เดี๋ยวเรากินถั่วเน่านัตโตะปะ บางคนอาจจะเคยเห็นถั่วเน่านัตโตะมาแล้วก็แพ้กัน เนาะ ไอ้คุณลืมไปดูนะ อ่ะลืมไปดูแล้วนะ เราจะให้ดูเบื้องหลังการตัดต่อด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเบื้องหลังการตัดต่อด้วย นั่นทำไงเดี๋ยวทุกคน ถ้าไปเสียงสักก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะพูดให้ดังขึ้นเลยนะ อ่ะได้ยินเสียงขึ้นหรือเปล่าได้ยินเสียงขึ้นหรือเปล่าคะ ใครได้ยินบ้าง ใครได้ยินบ้างก็พิมพ์หนึ่งนะ พูดได้ขอตัวเนี่ย เออ เสียงอะไรวะเนี่ย ถ้าว่าเถอะนะตามต่อเลยเอ้ยด่าดีอีกแล้วเหรอโอเคด่านี้อีกแล้วเนาะเออ ฮึบ ฮึบ โอ้โห โอเค โอเคเรียบร้อย โอ้โหเออกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ยเดี๋ยวเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอื้อ โอ้ย ในที่สุด ในที่สุด แล้วก็ผ่านแล้วเย้เย้เย้ผ่านแล้วสำหรับที่ค่ะมากันค่ะเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบ๊ายบายค่ะ จะไปขอบอก ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้จะใช้แบบเฮเว่นในการ ทำนี้บอกทุกคนนะคะ ทำแบบเฮเว่นในการตอบคำถามนะตอบคำถามทุกอย่างเลยนะ โอเค เราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บ